สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวไร่นา ภูเขาครับ เนี่ย วันนี้ก็ได้ขึ้นมาบนยอดภูเขาแล้วครับ เขาที่ผมถ่ายจากทุ่งนา ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานานแล้วเกี่ยวกับวัว วันนี้ก็ฝนก็เริ่มลงมาแล้วก็ได้วัวไล่วัวขึ้นมาบนภูเขาครับเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ย บรรยากาศ ฝั่งแถบโน้น คือทางทิศเหนือ เนี่ย หลังเขาเลยครับเรามาอยู่ทางนี้ นี่ทางทิศใต้ครับเนี่ยยอดเขาเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ บรรยากาศ พาชมวัว ชมวิวทิวทัศน์กันไป ตามวิถี คนเลี้ยงวัว นี่ฮะ บรรยากาศ ข้างล่างเสียงเพลงตุ่มตำตุ่มตำเลยครับ ลมเย็นมากเลยครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดี มียอดเขาครับ สันเขาเลยครับ ว้าเล็มหญ้า อย่างอร่อยอร่อยเลย วิถีชีวิตคนเลี้ยงวัว เช้าไปนา บ่ายมาเราก็มาเลี้ยงวัว นี่ฮะ การดำรงชีวิต การทำมาหากิน เราไม่ทำอย่างนี้ เราก็ ไม่หมดหนี้ไม่หมดสิน เราก็ต้องทำ ต้องดิ้นรน นี่ฮะ ฝากคนที่อยากจะคิด เลี้ยงวัวก็ มีเงินมีทองก็หาซื้อได้เลยครับตอนนี้วัวถูกครับ แต่ถามตัวคุณว่าคุณจะไหวไหม จะมีเวลาเพียงพอที่จะดูเขาหรือเปล่า ฝากไว้นะครับ สำหรับ คนที่อยากเลี้ยงวัว ผมก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนี่ ตัวนี้ ขึ้นเขาไม่ค่อยเป็นครับ นอนกินหญ้าเลย ลุกเร็ว โอ้โห ลุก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  นอนเคเล่เลยหมดแรง เนี่ย ฝึกเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ